เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคน คือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ หนึ่งวันทำงานของแก้มนะคะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศ ถนนทางไปทำงานของแก้มนะคะ เป็นถนนถนน น้ำแดงศรีนครินทร์ค่ะ ช่วงนี้เขาทำถนนเนาะ รถก็จะติดหน่อยค่ะ ค่ะ นี่ก็มาถึงออโต้พาร์ทแล้วนะคะ น้องเต้เขาก็โทรตามคุณลูกค้ากลับมาทรีทเมนต์แก้วนะคะ ครบหกเดือนแล้วก็ต้องกลับมาค่ะ ก็ช่วยกันหลายคนค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แก้มก็มีงาน Ceramic Coating อยู่สองคันค่ะ ก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ที่ยังไว้วางใจ งาน Ceramic Coating แล้วก็มั่นใจว่าการดูแลรักษารถยนต์ด้วยการเคลือบ Ceramic Coating นี้มันดีนะคะ ทำแล้วเห็นผลถึงต้องมีการบอกต่อแล้วก็ทำกันเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เมื่อตะกี้นะคะเป็นซิลิก้าเซเว่นแก้มก็จะไม่มีจำหน่ายแล้วนะคะ ก็จะเอาเป็นซิลิก้าแว็กแคนตาลูป ที สี่ศูนย์หนึ่ง ใต้แบรนด์ของ Thunder God มาใช้กันนะคะ แล้วก็ขายด้วยค่ะ แก้มใช้มา ประมาณระยะหกเดือนแล้วนะคะ ก็ดีดีกว่าซิลิก้าเซเว่นก็เลยต้อง อ่าเอาตัวที่ดีกว่ามาจำหน่ายแล้วก็มาใช้ อยากให้คุณผู้ชมได้ใช้ของที่มีคุณภาพผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ที่ เอาเป็นว่าอาจจะไม่ดีที่สุด แต่ก็อยากให้ใช้ของดีที่เราได้ทดลองค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องไปลองหลายๆยี่ห้อเนาะ แก้มก็เลือกให้แล้ว ส่วนมากนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่โชว์อยู่ที่นี่นะคะ ใช้กับรถยนต์คุณลูกค้าเกือบ ทุกรายการ คือตามอาการรถยนต์เลยค่ะ นี่ก็เป็นฟองน้ำของลูเปสนะคะ ก็ต้องเลือกใช้ที่มียี่ห้อมีแบรนด์หน่อยนะคะ ไม่โนเนม นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของซูโม่ค่ะ ทั้งขายแล้วก็ใช้ค่ะ วันนี้มีการเช็คของประมาณนี้นะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มด้วยนะคะ